โอ้โหเต็มเลยครับ น้ำเต็มท่อหน้าแปด ไดมิเตอร์แปดนิ้ว งูเหลือมยักษ์อนาคอนดา เต็มเลยครับ โอ้นี่ขนาดเดินรอบต่ำๆนะเนี่ย โอ้ ตีโค้งหน่อยตีโค้งหน่อยเดี๋ยวสายหัก โอ้นี่ขนาดเดินเบาๆนะเนี่ย โอ้ ตุบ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  ไอ้ไอ้นี่มันก็เพื่อมอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม ลูกลอกอะนะ อืมให้ตัวได้ นี่ครับไปเต็มเลยครับ โค้งไปโน่นเลยครับ น้ำทั้งนั้น เราเดินเบาๆแค่นี้นะ โอ้ประหยัด ไม่ต้องเร่งเลยวะ ออกดีไหมออกดีไหม เขาบอกไม่ต้องเร่งเลยครับ ออกดีมากเลยครับ โอ้โห แข็งปักเลย ขนาดเบา ต้องเบาอ่ะโอ้น้ำมันดีจริงๆอ่ะ ฮะ ยังไงนะ โอ้โห
อืม
โอ้โห
มันเต็มเนี่ยผมกลัวมอเตอร์ไซค์มันจะล้ม
ผมไม่ไม่รู้จะทำไงต้องยอมนะ ต้องยอมอ่ะโหน้ำ ได้ได้ได้ ปล่อยปล่อยไม่ได้ใช่ไหม ต้องเบาเครื่องเลยงั้นนะ โอ้โหหายห่วงเลย ดึงดึงดึงอีกทีดิยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเลย โอ้โหน้ำนี่ขนาดเร่ง
ลงลงเพจเปล่า ถ่ายด้วยนะผมเสียหาย
โอ้โห โอ้โหน้ำดีมาก
ไม่เต็มแล้วไม่รู้จะว่าไงนะ
อืม เต็มน้ำเยอะกว่าเมื่อกี้นะเนี่ย ปั๊มน้ำแรงดันสูงแปดนิ้ว ร้านสมหวังหันคาชัยนาทโอ้โห
เยี่ยม
เยี่ยม